สวัสดีครับ วันนี้จะพามาจัดการปัญหาเรื่องเพลี้ยอ่อนนะครับ ตรงนี้เป็นต้นมะเขือที่ได้ปลูกในกระถางนะครับ สังเกตเห็นว่ามีมดขึ้นนะครับ ผมก็เลยยกออกมาดูนะครับ ปรากฏว่าก็มีเพลี้ยอ่อนขึ้นนะครับ ที่ใต้ใบนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเพลี้ยอ่อนกับมดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือจะเป็นภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ นี่ฮะ เพลี้ยอ่อนจะตัวสีเหลืองๆนะครับ เพลี้ยเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่นะครับหายใจทางผิวหนังนะครับ และเพลี้ยกับมดเนี่ยนะครับเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ก็คือนะครับเพลี้ยเนี่ยเขาจะทำการเจาะกินน้ำเลี้ยงของพืชเรานะครับ แล้วก็จะถ่ายนะครับอของเสียออกมาในรูปของของเหลวที่มีความหวานนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้ามดเนี่ยก็จะมากินน้ำหวานที่เพลี้ยเนี่ยนะครับขับถ่ายออกมานะครับอพอเขาได้กินน้ำหวานจากเพลี้ยนะครับ ได้ประโยชน์ร่วมกัน มดเนี่ยก็จะทำการปกป้องเพลี้ย จากพวกศัตรูต่างๆนะครับ ที่จะมาทำลายเพลี้ยอย่างเช่นพวกเต่าทองหรือแมลงอื่นๆนะครับ มีหนำซ้ำนะครับ มดก็ยังเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายเพลี้ยเนี่ยไปยังจุดต่างๆนะครับ ของต้นพืชเรานะครับ ก็ทำให้เพลี้ยเนี่ยขยายตัว อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างเพลี้ยกับมดนะครับ ถ้ามีมดขึ้นเนี่ยโอกาสเพลี้ย อ่อนจะมีก็มีเยอะนะครับ เพลี้ยเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่หายใจทางผิวหนัง นะครับวิธีการจัดการคือนะครับ จะใช้สิ่งที่มีในครัวเรานะครับ ก็คือ จะเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยจะมาช่วยเคลือบตัวเพลี้ยนะครับทำให้เพลี้ยเนี่ยไม่สามารถหายใจได้ นะครับ แล้วก็จะตายไปในที่สุดนะครับ แต่ว่านะครับปัญหาคือถ้าเราเอาน้ำมันเนี่ยผสมกับน้ำเลยคือมันจะแยกชั้นกัน จะยังไม่เข้ากันนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลางที่ช่วยให้น้ำมันกับน้ำเนี่ยสามารถผสมเข้ากันได้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า emulsifier นะครับ ซึ่งก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ เราใช้เพียง น้ำเปล่า น้ำมันพืช แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำมันพืชจะช่วยในเรื่องของเคลือบตัวเพลี้ยนะครับทำให้เพลี้ยเนี่ยไม่สามารถหายใจได้ แล้วก็จะ สิ้นชีวิตไปในที่สุดนะครับ ส่วนน้ำยาล้างจานนะครับ แน่นอนเขาทำให้น้ำมันพืชกับน้ำเนี่ยนะครับสามารถผสมเข้ากันได้นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนให้นะครับน้ำมันพืชเนี่ยนะครับจับที่ใบได้ดีขึ้นนะครับ ช่วยเป็นสารจับใบได้ด้วยนะครับ น้ำน้ำเปล่าก็จะเป็นตัวตัวกลางนะครับ ที่จะนำพาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่ต้นพืชเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวันที่สามที่ฉีดพ่นนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับนี่ฮะไม่มีเพลี้ยแล้วนะครับ ถ้ามีก็แค่ส่วนน้อยนะครับนี่นะครับเป็นวันที่สามที่ฉีดพ่น ตอนต้นคลิปเป็นวันที่สองนะครับ นี่ครับเพลี้ย ไม่เจอแล้วนะครับ เราก็ฉีดไปอีกสักวันนึงนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ ที่สำคัญอย่าผสมเข้มเกินนะครับ ตอนที่ฉีดพ่นนะครับ ต้องฉีดที่ใบล่างๆก่อนนะครับ ถ้า ใบเราไม่ไหม้เราค่อยฉีดทั่วทั้งต้นนะครับ ถ้าเราเข้มเกินอันตรายนะครับ ใบไหม้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นวันที่สี่นะครับ วันที่สี่เนี่ยไม่มีเพลี้ยเลยนะครับ อยากจะสังเกตเห็นใบไหม้นิดนึงนะครับ อันนี้คือผสมอาจจะเข้มเกินนะครับ เราต้อง ลดอัตราส่วนลงมานะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แต่ว่าส่วนตรงนี้มันฟอกกี้เนาะไม่ถึงลิตรนะครับ มันก็อาจจะเข้มข้นขึ้นมานะครับ จริงๆเราควรจะผสมใส่ขวดที่เป็นหนึ่งลิตรก่อน แล้วค่อยเทใส่ฟอกกี้ฉีดผ้านะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมพ่นทั้งใต้ใบนะครับ ทั้งบนใบเลยนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเย็นก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนเย็นที่เรารดน้ำเนี่ยเราก็จะล้างฉีดพ่นไปนะครับ ล้างออกอยู่ดีนะครับ ก็ยังไม่ได้เจอปัญหาใบไหม้รุนแรงนะครับ นี่ครับ วันที่สี่คือไม่เจอเพลี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ เราก็ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงในแก้วที่มีน้ำเตรียมไว้นะครับ เล็กน้อยนะครับ เพื่อผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเอาน้ำมันพืชนะครับ เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ก็ได้นะครับ และก็ได้ที่เป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะครับ จากนั้นก็เทใส่เข้ากันครับ คือประมาณครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็เทลงไปในแก้วนะครับ ผสมให้เข้ากันจะผสมง่ายครับ เพราะว่าเรามีซันไลต์เนี่ยเป็นตัวกลางเนี่ยช่วยให้น้ำกับน้ำมันเข้ากันได้ดีครับ ก็เทใส่ในขวดครับ ก็สังเกตเห็นเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เราค่อยแบ่งใส่ฟอกกี้อีกทีนึงครับ ถ้าเข้มข้นเกินก็ลดอัตราส่วนลงไปนะครับ แล้วก็เอามาฉีดพ่นทั้งใต้ใบทั้งบนใบนะครับ วันละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ครับ สัก สามถึงสี่ วัน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ